จำไว้เลยว่า พวกในกรณีตะแคงเนาะขั้นตอนที่หกเนี่ย ถ้านวดจริงๆเนี่ย ถ้าพวกความดันสูงเนี่ยจะไปเริ่มจากหลังได้ป่ะเนี่ยจะไปเริ่มโค้งคอเขาจะนวดจาก
ทำไมใส่กางเกงนี่มา
ขา ขาด้านในขาด้านนอกเสร็จค่อยไล่หลังขึ้นไป
เกงใน มันงอไม่ได้
ในกรณีความดันสูงนะครับขณะนี้ความดันสูงพวกความดันสูงประจำ ก็เริ่มจากนั่งอย่างนี้แหละนะครับนวด นะครับใช้นิ้วบางที่เขาจะใช้นี่ไปเลย โอเคไหม ใช้ข้อกดลงมา ได้บล็อกนะครับบางสำนักเขาก็จะขึ้นเลย ไม่ผิดนะนะครับ
ไม่ผิด
อ่านะครับเป็นนี่เหมือนกัน
ใจคนตัวใหญ่
แต่ว่าท่าสอบของเราเนี่ยก็ เริ่มจากนี้แหละนะครับโป้งกลางก็จิกลงไปเลยนะครับประสาทเท้านี่ส่วนของปลายประสาทเนี่ย เท้ากับมือก็เหมือนกันจำไว้เลยนะครับประสาทเหมือนกันอวัยวะเหมือนกัน
ฮะ
ส่วนของนิ้วโป้งนี่ก็จะเหมือนนิ้วโป้งแม่มือก็จะเหมือนกับนิ้วโป้งแม่เท้า สังเกตดู
ถ้าเหนื่อย
นะครับบางคนปวดหัวมากนิ้วมันจะด้านแล้วจนแตก ก็เป็นจุดเดียวกันนะครับข้างนิ้วโป้งทั้งสองนะครับมือกับเท้าอันเดียวกันหูก็เหมือนกันนะครับอวัยวะมันเหมือนกันนะครับส่วนของใบหูเป็นปลายประสาทเหมือนกัน นวดนี่คือการโยกเนาะคือพูดง่ายๆว่าให้เสร็จตั้งแต่ ท่อนล่างขึ้นไป ไปหาท่อนบน นะครับไล่หมดนะ เสร็จปุ๊บเถิบเข้ามาเรื่อยๆนะกดเข้าไป ลงจังหวะนะครับ โอเคไหม ไล่ลงมานะ ขาผมไม่มีปัญหา เราก็จะปัดฉิมเหมือนกันมัดฉิมวางเสร็จปุ๊บ ถอยกด โยกโน้มไปให้สุดเลยเราจะได้ไม่เหนื่อย กดตัวนี่โน้มไปข้างหน้ากดโน้มแล้วก็กด เสร็จแล้วก็ถอยออกมา ลดต่ำลง แล้วก็ผลัก วิ่งมือแยกกว้างๆกด หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่เราจะได้ไม่เหนื่อยผู้เห็นบางคนแขนก็ยังงอ หนึ่งสองสามสี่ห้าเราก็พยายามจำขั้นตอนด้วยนะครับ โยกไปเนี่ย ไล่ลง คำว่าดูตั้งตาดูก็ดูให้มันครบว่ามือครูวางในลักษณะใด ก๊อปปี้ไปเลย โน้มไป เสร็จแล้วก็จิก วาง ปุ๊บก็มือสองเท้า จับ ทิ้งตัวไปเลยยืดยืดไป ยืดให้ร้อยบ่าย นอนเข่า สองสามครั้งก็พอข้างนึง ไม่ต้องเสียเยอะ ถอย เอา อันดับแรกเรา กดโป้งเขาเรียกว่าโป้งคู่ขึ้นไปพร้อมกัน เข้าใจบอนะครับคือกดพร้อมกัน ไม่ได้กดทีละข้างอย่างนี้ให้กดพร้อมกันขึ้นไปวางก่อน วางได้ที่เสร็จ ก็โน้มตัวไปน้ำหนักมันถึงจะมา หน่วงใช้จังหวะหน่วงนิ่มๆเหมือนกันแตะเหมือนกันแตะกระดูกหน่อยนะครับกันพลาด บางคนไม่แตะพอนวดไปนวดไปนิ้วห่างไปเรื่อยๆนะครับใช่ไหมคือไม่แตะแต่กูนวดนานกูก็ยังแตะไปเลย นะครับ โน้มไปอย่างเงี้ยนะครับ
ครูถ้าเกิดว่าหาไม่เจออะค่ะ
มันต้องเจอไม่มีใครไม่เจอ เพราะเธอต้องแตะกระดูกสันหลังก่อนเพราะถ้านอนคว่ำมันเป็นอะไรที่หากระดูกสันหลังได้แล้วมันก็แบ่งกึ่งกลางมาตั้งแต่ ท้ายทอยลงมาเนี่ยมันก็เป็นกระดูกต่อมาจากคอจับดูส่วนที่แข็งที่สุดเป็นกระดูกสันหลัง นะครับในกระดูกสันหลังมันก็จะประกอบด้วยกระดูกคอ นะครับเจ็ดชิ้นนะครับกระดูกอกกี่ชิ้น สิบสองชิ้น แล้วก็กระดูกเอวอีกห้าชิ้น นะครับอันนี้คือส่วนที่มันเกี่ยวข้องกัน เวลาเราก็โน้มไปนะครับสำคัญที่สุดค่อยๆไป
มันแข็งไปหมดเลย
ก็ธรรมดาถ้า
คือเซ็งหัวเจ้าคักจำปี
ข้างมันแข็งมากเราก็ถ้านวดจริงๆเราคลายก่อนนะครับพวกนี้เราไม่ได้มานวดดิบๆเลยเข้าใจไหม
กระโดดกระดูกคอกี่ชิ้นนะ
อืมแต่อันนี้เรา
หืมกระดูกคอโอ้เดี๋ยวลองดูฟังในคลิปก็ได้ไหม
สอบมันไม่มันไม่มีเวลามาคลาย ไม่มีเวลามาคลายกล้ามเนื้อพวกนี้นะครับก็แค่ถ้าเราอย่างเงี้ยนวดให้เพื่อนคลายก่อนใช้ส้นมือคลาย
แต่ครูไม่ต้องใช้ส้นมือมั้งอาจารย์
คลาย นะ
หลังไม่ต้องใช้ส้นมือ
ใช้ส้นอื่นอีกไหม
จนเบื้องล่างเหรอ
ไม่เขาก็เริ่มอันนี้ขึ้นเยอะแล้วนะครับดีขึ้นเยอะส่วนหนึ่ง
ดีขึ้นแล้ว ส่วนหนึ่ง
เห็นไหมมีเลือดฟาดเลย อ่ะแตะนะครับโน้มไป
เลือดฟาดขึ้นหน้าอย่างเงี้ย
พยายามใช้ท้องนิ้วกูเห็นบางคนจิก จิกแล้วมันจะเจ็บหนึ่งแหละเจ็บเจ้าของด้วยใช้ท้องนิ้วใครไม่รู้จักท้องนิ้วมั้ง
ท้อง
บนนี้เลยท้องนิ้วท้องนิ้วโป้งนะครับท้องนิ้ววางลงไป นะครับ โน้มไปเห็นไหมตัวเราขยับไหม ต้องขยับตามด้วยให้เรารู้สึกว่าไม่เหนื่อย อันนี้คือนวดโป้งคู่ขึ้นไปด้วยกัน อ่าคำว่าถามครูว่าอาจารย์ต้องนวดกี่รอบมันแล้วแต่ถ้าระยะเวลามันเหลือเยอะเธอก็นวดขึ้นนวดลงได้ไหมเนี่ย นะครับเออนะครับ ให้เรา เห็นไหมครูนวดขึ้นครูก็นวดลง พวกเนี้ยนะครับ จังหวะหนึ่งสองสามสี่ห้าให้นับด้วยนะ ไม่ต้องรีบนะ การนวดเนี่ยมันแสดงว่าคนไหนใจร้อนหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสามสี่ห้าก็แป๊บเดียว คนดูก็ดูออก ถ้านวดนิ่มแบบครูชอบนวดช้าๆลูกค้าก็ชอบนวดช้าๆอ่ะอันนี้ครูสาธิตรอบที่สองเนาะเสร็จปุ๊บเธอก็แค่หันให้จำแล้วอย่าไปจำถ้าให้หันไปนวดสองข้างพร้อมกันแล้วก็เหลือนวดทีละข้าง แม่นบอ ข้างไกลตัวก่อนนะครับจับให้มันถนัดก่อน แล้วก็กดลงไป บางคนกลัวไม่โดนกดอย่างเงี้ยได้ไหมมันไม่ถูกนะครับใช่ไหมอันนี้มันทำให้ปวดที่นิ้วโป้งมากกว่าเดิม
กดได้จะรู้อ่ะ
อ่า น้ำหนักนะครับก็ไปธรรมดาของเรา นี่มันก็จะมา แถวร่องสะบักแล้ว กดขึ้นกดลงทำทีละข้าง โน้มไปให้มันสุดเวลาเหลือเยอะแล้วก็นวดได้หลายรอบเอา ข้างไกลตัวเสร็จก็มาข้างใกล้ตัว เรา ทำความเข้าใจกับมันว่า วิธีการนวดแค่นั้นมันนวดมันไม่มีนวดส่วนอื่นได้นอกจากสะบักปีกสะบักต้นแขนโค้งคอนั่นเองมา เห็นไหมข้างใกล้ตัวครูก็กดไป ตามไล่แนวเส้นของ เส้นที่กระดูกสันหลัง
ไม่ถึงสะบัดเลย
ใช่ มันก็จะเป็นแนวไล่ให้มันสุด อ่ะไล่มา โน้มตัวช่วยก็จะได้ไม่เหนื่อย แขนให้มันตรงมันจะได้ไม่เหนื่อยมันไม่ปวดหัวไหล่ปวดงาน เห็นไหมพอเสร็จครูก็ไล่ขึ้นมาอีกครูจะมานวดสะบักฝั่งนี้ เพื่อไม่ให้มันขาดช่วงเข้าใจไหมบางคนพอคิดว่าเสร็จนี่ปุ๊บแล้วมานี่เลยเธอก็ไล่ขึ้นมาก่อน
ได้
เขาเรียกว่าความต่อเนื่องของท่าอย่าให้เราหยุดพักหรือว่าอย่าให้ละจากผู้ป่วย ปึ๊บครูก็มานวดสะบัก โอเคไหมนี่ กดลงไปเฉยๆไม่ต้องคิดพิสดารมากมาย อย่าเพิ่งไปเขี่ยไปอะไรทั้งสิ้นกดไปก่อน อันนี้คือข้างไกลตัวโอเคไหม เรียกว่าเป็นโป้งคู่นวดสะบัก แต่ต้องรู้จักหัดนะครับ วางนิ้วเนี่ยดูครูวางนิ้วเนี่ย พยายามให้มันเข้าไปในร่องสะบัก นี้ข้างไกลตัว คู่อะไรครูวางเนี่ย คู่คว่ำนะครับพอมาข้างใกล้ตัวน่ะถ้าเป็นคู่คว่ำครูต้องมาอย่างนี้มันบิดไหล่เยอะใช่ไหมครูก็วางตรงๆนะครับ เป็นคู่หงาย โน้มไปเฉยๆกดถ้ากดลงไปแข็งๆมันกระดูกสะบักถ้าเป็นร่องสะบักมันจะติดกับกระดูกเลยพูดง่ายๆเส้นมันก็อยู่ข้างในนั้นนะ นี่เห็นไหมคู่หงาย สามสี่ จุด พอมาฝั่งนี้เธอก็ต้องขยับตามด้วยแม่นบอ มันก็ต้องสัมพันธ์กันคู่คว่ำคู่หงายมันสลับกันแนวเนี่ย นี่คือโป้งคู่ เสร็จแล้วเขาเอียงคอด้านไหนก็สังเกตดูนะครับ นวดโค้งคอ เขาเอียงไปด้านไหนก็นวดโค้งคอด้านนั้นนวดสะบัก ปีกสะบักต้นแขนด้านนั้น นวดขึ้นนวดลงเธอไล่มาได้อย่างนี้เลยได้ไหมก็ไม่ผิดนะครับ นวดโค้งคอไหล่ผมฐานกะโหลกไหล่ผม ปีกสะบักยิ่งนวดง่ายแบบนี้ โอเคไหมมือเดียวเนี่ยมันนวดง่ายกว่าสองมืออีกมันวางลงไปในร่องนวดสะบัก เห็นไหม กูกดลงไปก่อนทุกครั้งต้องกดลงไปนิ่งๆก่อนนะครับจะเกี่ยค่อยว่ากันเกี่ยก็คือเกี่ยออก
มองเห็นไหม
แต่เรากดให้มันนิ่งๆก่อนมันจะปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดอยู่ในมือเราช่างมัน เอาเท่าที่เอาได้ ถ้าเรารู้สึกว่าลงไปลึกมากอย่างเงี้ยมันเสียก็ไม่ต้องไปกดมันเอาเท่าที่ว่า องศาเราได้เราไม่รู้สึกบิดไหล่บิดแล้วก็วน ปีกสะบักให้มันทั่ว โอเคไหม ต้นแขนก็กด แค่นี้เองต้นแขนมันก็มีอยู่แค่นี้ พอเสร็จปุ๊บก็ตะแคงอีกข้างนึง เห็นไหมก็ต้องนวดฝั่งนี้ ตรงนี้ มืออีกข้างนี่ก็ คลายเห็นไหมนวดหลังไปด้วยเห็นไหมก็วางเป็นตัวค้ำ นวดสะบัก ปีกสะบักโอเคไหมเนี่ย
สีม่วงไฮโล
ไฮโลก็โอเคดีขึ้นนะ
ลืมหาคันเนี่ย
ปีกสะบัก
คิดว่าปีกคอ
ต้นแขนก็นวดอยู่แค่นี้ใช่ไหม
คิดว่าปีกคอ
ต้นแขนกิ้งหลังทีนี้กิ้งมาถึงนี้เลยครูจะให้ค่อยกิ้ง เห็นไหมค่อยๆเดินไป
อ๋อ
ไล่มาสะบัก กิ้งลงมาถึงสะโพกเลย สบายเลย
อันนี้เริ่มร่องข้างสันหลังนะคะ
สันหลัง ข้างไกลตัว กิ้งลงมาเลยโอเคไหม สะโพกเลย
อืมโอ้เลยเจ็บ
อืมกระตุกเลย
กระตุกเลยใช่ไหม
แล้วทู
เห็นไหมโอเคไหมกิ้งไป อย่าให้มันโดนกระดูก กิ้งข้างไกลตัวเสร็จก็มากิ้งข้างไกลตัวก็เลื่อนลงไปบอกว่าเป็นการเหมือนเราพักหลังน่ะ พักแต่เรานวดด้วยเข้าใจไหม หลังเราก็จะรู้สึกสบาย นวดนานๆไล่ขึ้นไปศอกก็วางไปตามแนวเส้นใจก็ต้องอยู่กับมัน ไม่งั้นมันจะไปวางโดนกระดูกเขา ไล่ขึ้น มันก็ไล่ไปเดินไปช้าๆตัวนี้เดินตัวนี้ก็เดินตามการกลิ้ง ไล่ลงมาถึงสะโพกเลยโอเคไหม สามถึงห้ารอบอยู่ของเราบริหารเวลา ถ้าเวลามันเหลือเยอะเราก็นวดหลายๆรอบ ด้วยผีเสื้อ โอเคไหม
ไม่ได้ค่ะ
เสื้อ เสื้อกางเกง
ไม่ต้องรีดผีเสื้อเนี่ยนะให้มันผ่อนคลายที่สุดผู้เห็นบางคนรีบมากอีกนิดหนึ่ง ทั้งสี่ซื่อๆไม่นิ่งเลย หน่วงเน้นนิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หน่วงเน้นนิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าไล่ลงมาอย่างนี้ ช้าๆ ตัวก็ขยับการนวดเนี่ย พอผีเสื้อลงขึ้นอีกได้ไหม ได้ไม่ผิดใช่ไหม ผีเสื้อสักสองสามรอบก็ไม่ผิด
อืม
รู้สึกผ่อนคลาย
บังไหม
เดี๋ยวค่อยสับ
หัวบังไหม หืม หัวบังไหมไม่บังหรอก
ตามแนวกล้ามเนื้อข้างสันหลังสับไม่สับอย่างนี้ ทับกระดูกสับด้านข้าง สองข้าง เว้นกระดูกเสร็จแล้วก็บอก ลุกขึ้นนั่งครับ
น่ารัก
แล้วก็
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์
ขึ้นเลยก็เดินนะเดินเข่า นั่งระยะห่างให้มันได้ก่อน จะนวด หลังนวดได้ไงจะนวดได้คือโค้งคอแม่นบอก ต้องสะบัด สะบัดต้นแขนให้นวดทีละข้างการนวดก็คืออย่างเงี้ยตั้ง นั่งเฉียงๆที่ทะแยงไป ถ้านั่งตรงมากบางทีก็ไปบีบเส้นอื่นแล้วเส้นเลือดคอเขามีสิทธิ์นะให้ไปนั่งเฉียง
ได้ได้ได้
โค้งคออยู่นะหาสีมันคือเฉียงอย่างนี้
จ้าจ้า
เอาไหม
อ่ะ
เห็นหรือยังเนี่ยกดเข้าไปแนวเส้นนะ
อิหยังเกาะ
ทำนิ้วให้แข็ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ตอนแรกนี้ค่ะ ตอนแรกอยู่
หน่วงเน้นนิ่ง
ค่ะหมอลำ อยู่ข้างนอก
หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม
อ่ะ ค่ะโอเคค่ะค่ะ
หน่วงเน้นนิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้านั่งไปอย่างเงี้ย ไล่มาหาหางจมูก หนึ่งสองสามสี่ห้ารอบใหม่ก็เหมือนเดิม หนึ่งสอง เสร็จแล้วก็ กลับมาก่อนเดินเข่าขึ้นมาวาง อย่างเงี้ยเพราะมันตอนจบแล้ว ทำให้มันดีทีละเวลาเหลือมันทำได้หลายรอบ เนี่ย หน่วงเน้นนิ่งหนึ่งสองสามสี่ คือเรานวดเราก็ไปเราไม่นับกันเราก็จะลืมนับกันถ้าทำอย่างนี้ก็จะอยู่อย่างเงี้ย หน่วงเน้นนิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่มา โอเคนะ ก็ มือเข้ามา นั่งเทพบุตรมา จับดีๆตั้งหัวให้ตรง ก็ยกส่วนก้นขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อยลง เสร็จแล้วก็มาไล่สะบักปีกสะบักต้นแขนทีละข้าง โน้มตัวไป ถ้าเราใกล้มากแขนเราต้องงอถูกไหมเราก็ถอยห่างให้แขนเราพอดีพอดีแล้วก็โน้มไปแขนก็ให้มันตรง โน้มไป ช้าๆเนิบๆ ไล่ไปเห็นไหมนิ้วโป้งมันก็จะไปตามร่องสะบัก จะไล่ก็ต้องค่อยๆทะแยงมา ตามร่องร่องมันเสร็จปุ๊บก็มา วน กดปลายแถวปีกสะบัก แล้วก็นวดต้นแขนต่อ โอเคไหม ก็เปลี่ยนมือมานวดต้นแขน พอจะด้านข้างก็ไล่ ขยับเลยเข่า เข้าไปเข้า ขยับด้วยนะครับขยับตาม ก็ปีกสะบัก ทุกคนก็ต้องท่องในใจว่าเอ๊ะมันนวดสะบักต้องปีกสะบักนะแล้วก็ต้นแขน
ใช่ครับ
นี่ไง มันก็จะเป็นลักษณะ
นี่
เหมือนใช่ไหมจะสี่เหลี่ยมก็ไม่สี่เหลี่ยมจะวงกลมก็ไม่วงกลม แต่นี่แถวปีกนายกดูสิ ดู
ต้องสกลาง
เออนี่แหละ โอเคไหม ต้นแขนเสร็จแล้วก็ค่อยก้มอุ้มหน้าผาก ครับ ไม่เสียงวางเลย ไปใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้ห้าห้าสิบปอนด์ แต่ต้องดูดิหกสูงหกกลางต่ำมันก็อยู่ห้า
หกสี่
หกสูงโอเคไหม
หกศูนย์
เออ ไล่ขึ้นหกสูง
สี่สอง
หกกลางก็ยืนอย่างเงี้ย
ยืนได้ยืนแบบ
พวกนี้ให้มันถูกเลือดในหมอดูเราเรียนสี่สี่เก้านะไม่ได้เรียนร้อยห้าสิบ มันต้องจำในพวกนี้เวลาเราไปคุยกับเขา
สูงหกกลางหกอะไร
หกต่ำ
ไป
ดูสิดูครูกดเลย ดูระยะห่างระหว่างขาครูครูยืน
อันนี้เอาสามสามเลยใช่ไหมครู
แต่นี่ครูให้ยืนในห้าหกสูงยืนห้าสิบ
ต่ำหกกลาง
ถ้ามันอย่างเงี้ยถ้ามันกลางมากมันน่าเกลียดไหม
น่าเกลียด
ได้ไหมเนี่ยหมอยืน แบบนี้แหละ
เอาท่าได้ไหม
พอดี กะว่าระดับไหล่ความกว้างของไหล่แค่ไหนก็ประมาณนี้มันก็ยืนโอเคไหมน้ำหนักมันก็จะลงกึ่งกลาง อีกพวกนึงยืนอย่างนี้แหละยืนเหมือนกัน ยืนอย่างนี้สวยไหม เออสวยหมด
จะลง
เหมือนเออ นะครับก็มันหนีนะเว้ยยืน ไม่ได้อยู่พอดี
ก็อะไร
ได้อยู่
เสร็จแล้วก็มาข้างนี้นะครับจาก ปึ๊บเฉียงเฉียงวางลง
มันนิ่มๆอยู่แล้ว
ไม่ต้องรีบนะครับหน่วงเน้นนิ่ง ถ้าเธอสองนิ้วไม่ถนัดของเจ้าแหม่มเนี่ยครูดูนวดเนี่ยแหม่มจะไม่พยายามเอานิ้วไม่ชิดกันเข้าใจไหม อ่าถ้ากลัวมัน ไม่ชิดกลัวลืมทับกันเลย นวดอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นโป้งคู่ให้ทับกันเลย จะได้ฝึกไปด้วยโอเคไหม วางแล้วก็โน้มมา เสร็จแล้วก็กดล่องสะบักถูกไหม นวดโป้งบ่าก็มายืนสบายสบายคนละข้าง โอเคไหม
ขานี่ข้างไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ข้างไหนก็ได้ โอเคไหม
เก็บไว้ก่อน
ต่อด้วยอะไรศอกกดที่ทัดดอกไม้ ก็วางข้างหนึ่ง ข้างซ้าย ข้างเข่าคนละข้าง
ซ้ายขวา
แค่นี้เอง ลง เราวางก่อนให้มันได้ที่เสร็จเราโน้มตัวไป น้ำหนักมันก็จะลงที่ศอกเราที่กดบ่า
อย่าเอาน้ำหนักไปวางที่
อย่าไปทัดดอกไม้ครับเจ็บน้ำหนักให้มันลงที่ศอกที่วางบ่า
พี่เจ็บ
สังเกตดูว่าเวลาครูวางเห็นไหมทัดดอกไม้ต้องให้มันเหนือครับบางคนไปดันหูเขา เจ็บนะครับวางข้างบนทัดดอกไม้มือเรามันจะทะแยงลงข้างล่าง ไม่ได้เอียงขึ้น บางคนจะตึ๊กถือว่าถือ มันต้องเฉียงลงแล้วมือไปประสานกัน ได้ที่ทุกที่เขาเอาศอกเข้าบาไหลครับ
น่ารักไหม
ศอกเข้าบาไหล ลดไหลขึ้นไหลลงไหลแค่บอ ก็ตามข้าง
อาจารย์ต้องมาจากข้างในหรือว่าข้างนอกเข้าไป
อันไหนนะครับ
ตรงช่วงไหน
ก็เริ่มจากเหมือนพื้นฐานบ่าคือจากไล่จากตรงไหล่ขึ้นมา
เอาบ่าขึ้นไป
ไล่ขึ้นมาแล้วก็ไล่ลง
แล้วก็ไล่กลับ
ขึ้นลงใช่ มาด้านนี้ก็ประคองก็ตั้งเข่าคนละข้างเลยให้มันเหมือนกัน ตั้งเข่าคนละข้างกับ เป็นนวดข้างขวาก็ตั้งเข่าซ้าย
ไล่เข้าไล่ออกไป
ใช่ไหมไล่ขึ้นมา ไล่ลงไปนะครับเพราะถ้าเป็นนวดจริงเขาจะเอาอย่างนี้เลยเนี่ย
สงสารแค่
พลาดเลยเนี่ย นี่ อืมอันนี้เป็นการเพิ่มน้ำหนัก
แบบนี้
เข้าใจไหมน้ำหนักมันจะเยอะมากขึ้นแต่นี้ท่าสอง
โอ้ยดีมากเลยนะครู
ครูก็เลยให้ตั้งเข่าอย่างเงี้ย
คิดว่าเป็นโคคุณก็เอามือถือมา
โอเคไหม
ไปลองกัน อ่ะลองลอง
ศอกกดที่ท่าดอกไม้เสร็จปุ๊บ ก็ นะครับ อ่ากลิ้งนะครับกลิ้งลงทีละข้าง
กระชาก ใช่ใช่
กลิ้งบ่าขึ้นมา
สองสาม
ถ้าอย่างนี้มันน่าเกลียด
ได้
โอเคไหมกลิ้งทีละข้าง
เอานี้เอานี้เอานี้
กลิ้งข้างก็เปิดก้น
ก็ ทีละทาง
สาม
เอา
ก็ก้นหนึ่งที จบก็สับมือขวา
กระดูกกระดูก
ทีนี้ ถ้าสอนให้เธอสับอย่างเดียวโอเคไหม เออเขาไม่ให้ทุบโอเคไหมอ่าเขาเน้นให้สับ
ถ้าสับไม่ดังนี่โดนตัดใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องให้มันดังเหมือนหมอนวดใช่ไหม
อ๋อเอาสไตล์นี่นะ
สับปลายเอาปลายสับลงนะครับ
โอ้หนูก็เอาอีหลีโอ้จำพ่อว่า
ปลายสับ สับโอเคไหม
เอาอีหลีหนูก็ทำ
อืมแค่นี้ก็เสร็จ นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยอ้อมนะครับ
แบบเอาปลายมันลง
เดินกลับมา
จิกหัวมันลง
แล้วถามเขาแล้วก็แนะนำ สามข้อแค่นั้นเองง่ายไหม
ไม่